ดราม่าไม่จบ ครอบครัวรัตนพันธ์เปิดศึกตระกูลชินวัตร ข่าวการเมืองไทยกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อศาลอุทธรณ์มีคำสั่งรับอุทธรณ์ในคดีฟ้องแพ่งและอาญา ที่เกี่ยวพันกับสองตระกูลใหญ่ ระหว่างครอบครัวรัตนพันธ์กับตระกูลชินวัตร เรื่องนี้ถือว่าเป็นการขุดแผลเก่าให้กลับมาปะทุอย่างรุนแรงอีกครั้ง เพราะเบื้องหลังไม่ใช่เพียงข้อพิพาททางที่ดินธรรมดา แต่โยงใยถึงบริษัทมหาชนชื่อดัง SC Asset และบุคคลที่เป็นที่รู้จักในสังคมไทยอย่าง แพทองธาร ชินวัตร พินทองทา ชินวัตร คุณากรวงศ์ และคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2559 เมื่อครอบครัวรัตนพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินในทำเลรัชดารามอินทรา มีการทำข้อตกลงเบื้องต้นกับบริษัท SC Asset ว่า จะขายที่ดินดังกล่าวให้เพื่อพัฒนาโครงการใหญ่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับเกิดความขัดแย้ง เพราะ SC Asset ไม่ได้ดำเนินการตามข้อตกลง ทำให้ครอบครัวรัตนพันธ์ต้องตกอยู่ในภาวะเสียหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อที่ดินผืนนั้นมีข้อพิพาทกับนายทุนเงินกู้อยู่แล้ว ความเสียหายที่เกิดขึ้นประเมินมูลค่ากว่า 200 ล้านบาท ซึ่งนับเป็นจำนวนเงินมหาศาลค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือครอบครัวรัตนพันธ์ไม่เพียงยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายกว่า 1,503 ล้านบาทจาก SC Asset เท่านั้น แต่ยังกล่าวหาบุคคลในตระกูลชินวัตรว่า ได้มีการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานด้วย ซึ่งเป็นที่มาของคดีล่าสุด ที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินใจรับอุทธรณ์และเดินหน้าพิจารณาต่อ ถือว่าเป็นการเปิดศึกเต็มรูปแบบที่ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ถอยค่ะ ในสายตาของประชาชนทั่วไปการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ยังเป็นการท้าทายอำนาจและชื่อเสียงของตระกูลการเมืองที่มีอิทธิพลสูงสุดตระกูลหนึ่งในประเทศไทย การที่ชื่อของแพทองธารและคุณหญิงพจมานถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้อง ยิ่งทำให้คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สังคมต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะไม่ได้กระทบเฉพาะด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เท่านั้น แต่ยังอาจสะเทือนถึงภาพลักษณ์ทางการเมืองด้วยค่ะ ดราม่านี้มีหลายชั้นให้ชวนติดตามค่ะ ชั้นแรกคือข้อพิพาทด้านธุรกิจที่อาจถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวในการทำสัญญา ชั้นที่ 2 คือการโยงไปสู่การกล่าวหาว่ามีการแจ้งความเท็จ ซึ่งเป็นคดีอาญาที่มีโทษร้ายแรง และชั้นที่ 3 คือการเมือง เพราะผู้ถูกฟ้องบางรายมีบทบาทสำคัญในพรรคการเมืองใหญ่ และถูกจับตามองในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหญิง การที่ชื่อถูกพาดพิงถึงในคดีนี้ ย่อมทำให้คู่แข่งทางการเมืองหยิบไปขยายผลได้ไม่ยากค่ะ อีกด้านหนึ่งครอบครัวรัตนพันธ์ก็ไม่ยอมถอย ง่ายดายการออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และการเดินหน้าฟ้องร้องในหลายคดีแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะเรียกร้องความยุติธรรม ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน แม้ว่าในศาลชั้นต้นคดีแจ้งความเท็จจะถูกยกฟ้อง และงดไต่สวนโจทก์ไปแล้ว แต่การที่ศาลอุทธรณ์รับคำอุทธรณ์ครั้งนี้ทำให้ความหวังของฝ่ายรัตนพันธ์กลับมาอีกครั้ง และถือว่าเป็นการเปิดประตูให้เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆค่ะ สำหรับสังคมไทย คดีนี้ถูกมองว่าเป็นภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำทางอำนาจ ระหว่างคนธรรมดากับผู้มีอำนาจใหญ่โต แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการพิสูจน์ว่า กระบวนการยุติธรรมยังมีพื้นที่ให้เสียงของประชาชนเล็กๆ ถูกพิจารณา หากมีหลักฐานเพียงพอ การที่ศาลอุทธรณ์ยอมรับฟังถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญค่ะ สิ่งที่จะตามมาคือการต่อสู้ที่ยืดเยื้อทั้งในทางกฎหมายและในทางสังคม เพราะแน่นอนว่าฝ่ายชินวัตรและ SC Asset คงไม่ยอมให้ภาพลักษณ์ของตนเองเสียหายโดยไม่ต่อสู้ ขณะที่ฝ่ายรัตนพันธ์ก็จะเดินหน้าทวงความยุติธรรมต่อไป ความเดือดจึงยังไม่จบง่ายๆค่ะ และสื่อมวลชนก็จะเกาะติดนำเสนอทุกความเคลื่อนไหว ซึ่งรับรองว่ามีแต่เรื่องดราม่าหนักๆให้ตามต่อแน่นอนค่ะ หากถามว่าใครได้ใครเสียในเกมนี้ ต้องยอมรับว่าทั้งสองฝ่ายต่างเสี่ยงสูง ฝ่ายหนึ่งคือครอบครัวนักการเมืองที่มีเดิมพันคือชื่อเสียงและอนาคตทางการเมือง อีกฝ่ายหนึ่งคือครอบครัวเจ้าของที่ดินที่มีเดิมพันคือทรัพย์สินและศักดิ์ศรี แต่ที่แน่ ๆ คือ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จะได้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของเรา จะยืนหยัดบนความจริงมากน้อยแค่ไหนค่ะ